สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามเช้าพี่น้อง ยามเดิกๆ แหมพี่น้อง อากาศก็เย็นพี่น้อง เฮาก็สิมาอัปเดตว่าเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องมื้อนี้ ตอนเช้านี่ก็นึ่งผักพี่น้อง โอ้ย ฉันเบิ่งอยู่ ตอนนี้ก็ต้มน้ำพี่น้องเอ้ย ต้มส้มปลาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดต้มยำ บ่แม่นต้มส้มพี่น้อง โอเค บ่าวมีกำลังสับหอมอยู่พี่น้อง
อันนี้บ้านนอกแล้วก็มีขาย
อิหยังนาง อันนี้ก็นึ่งข้าวพี่น้อง หน้าที่สาวเอื้อยน่ะนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็ซีกแล้วพี่น้อง นี่ก็ได้ ผู้บ่าวกำลังเฮ็ดอิหยังอันนี้นะเฮ้อ
สวัสดีป้าลุง ป้ามา
ใส่ต้มยำบ่ หรือจั่งใด
เฮ็ด
เฮ้ย แจ่ว สิโหลดอันเฮ้ย
หืม
เดี๋ยวมันโฆษณาได้แป๊บนึง เฮาก็ยังโฆษณา
บ่าวมีกับบ่าวลุงกำลังอันนะพี่น้อง เฮ็ดแจ่ว ปั่นบักนาวพี่น้อง แจ่วว่า แจ่วส้มติเนาะ
แจ่วซีฟู้ด สบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง
เด้ ผู้เฮ็ดแจ่วเฮาก็ได้พี่น้อง ใช้น้ำตาลเยอะๆ
แจ่วซีฟู้ด
มะนาวเยอะๆ แล้วก็
แป้ง
น้ำปลา บ่ได้ใส่น้ำปลานำบ่
แป้งใส่ แป้งอยู่ใส่ แป้งถุงใหญ่ๆ หน่อย
พี่น้องเอ้ย หาข้าวมาเอา อยู่ไสอา
เด้นั่นเด้นะเจน
นี่บ่
ม่วงบ่
หมากม่วงได้นี่ได้ บ่แม่นกระเทียมดองได้ หาน้ำกระเทียมดอง ช่องสิบ่มีดอกพี่น้อง
บ่มี
หาเบิ่งคุณอาใส่แดก
บ่เฮ้ย สาคร เบิดบ่กระเทียมดอง
ซีฟู้ด เห็นแต่หัวมันในตู้เย็นมาก่อนนะ สองสาม
มาชิม มาชิม
หอมป้อมก็บ่มีเนาะ
สิบ่มีได้อ
พี่น้อง เฮาสิเอาอันนี้ไปล้างซะก่อน พี่น้อง ตอนนี้ก็แล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ย หน้าตาเป็นตาแซ่บแท้เด้พี่มึก
อยากหมูกระทะเลย
อยากหมูกระทะเลย
เห็นตัวอยากหมูกระทะ
อันนี้เตรียมตัวไว้รอแล้วพี่น้อง รอใส่แล้ว ยังบ่จัดบ่ ส้มๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ พี่น้องเอ้ย รสชาติจักแนวใด ถือว่าแซ่บเลยพี่น้อง หน้าตาเป็นตาแซ่บ มื้อใดจะได้กินหมูกระทะอีกเด้ ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ຊິຈັດ.
ອີຫຍັງມາໃສ່ສູ
ອີຫຍັງ
ເອົາຖ້ວຍມາ ເພາະວ່າມີປລົມ
ມີປລົມມາດ້ວຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ດຽວຈັບໃຈ.
ບໍ່ຕ້ອງຫຼາຍ ໄປ ເອົາໄປລູກ.
ເອົາໄປໃສ່ນີ້ ເອົາໄປໃສ່ນີ້
ໃຫ້ດຳ ໃສ່ຜ້າ
ເດ້ ໄປໃສ່ແຫຼະເຮີ ນ້ອງ ເອົາໄປໃຫ້ອາດຳເຮົາ. ອັນນີ້ຄືພາເວນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈັດມາໃສ່ພາເວນພີ່ນ້ອງ. ພາເວນເພິ່ນຫາກະໄດ້ສອງສາມຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືກຸ້ງກັບປາໝຶກ ແນວເພິ່ນມັກກິນ ແລ້ວກະນ້ຳສົ້ມ ນ້ຳນົມ ນ້ຳເປົ່າເນາະ. ເອົາ ມີອັນນີ້
ສົງໄສເມົາ.
ໃຜເມົາ?
ໝາ.
ຕາຍແລ້ວ ເຂົາມອມເພິ່ນແລ້ວນະເນາະ. ເຮົາກຳລັງລວກກຸ້ງພີ່ນ້ອງ ລວກກຸ້ງລວກໝຶກ. ໜຶ້ງເຂົ້າພ້ອມ ລວກປາໝຶກ ລວກກຸ້ງພ້ອມພີ່ນ້ອງ ສອງສາມຢ່າງເຮັດພ້ອມກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຂະເໝົານີ້ບໍ່ທັນຕົ້ມນ້ຳເດ້ ບໍ່ໄດ້. ຮະ? ເຮັດຫຍັງ?
ອ່ະພີ່
ສາວຈ້ອຍທຳອະໄລຄະເນຍ?
ລວກຜັກພີ່ນ້ອງ.
ລວກຜັກໃສ່ຜັກຂາວບໍ?
ໃສ່ເດ້ ເຂົາໃສ່ບາດເດ້.
ເອົ້າ ໃສ່ບາດ ພີ່ຊ່າງລວກຜັກຈະໄປໃສ່ບາດບໍ?
ລວກຫົວກະຫຼ່ຳພີ່ນ້ອງ ໜຶ່ງຫົວກະຫຼ່ຳ.
ເພິ່ນ ໜ້າທີ່ເພິ່ນນະຄືໜຶ້ງຜັກ ແລ້ວກໍລວກຜັກພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ເປັນໝໍ້ປາພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍເບິ່ງໝໍ້ປາໃຫ້ບ່າວໝີ. ອັນນີ້ປາກົດພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິແກງໃສ່ຈັງຫັນ ໃສ່ຜັກຂາວພະວັນນີ້ເນາະ ເຊົ້າ ຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ຜັກອີ່ຕູ່ ອັນນີ້ຄືຜັກອີ່ຕິວພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໃສ່ຂະໜໍ. ນີ້ຄືໜຶ້ງຜັກ ຕອນເຮົາເປີດຄລິບພີ່ນ້ອງ ຕອນນັ້ນນັ້ນ ໂອ້ຍ ບໍ່ຢູ່ປານໃດ. ອັນນີ້ກໍຊິໃສ່ຜັກຂາວແລ້ວວ່າໜຶ້ງຜັກ
ແມ່ນ
ໜຶ້ງຜັກກະຫຼ່ຳໄດ້ອະ.
ມັນເປື່ອຍແລ້ວ
ຍັງຫາກະໜຶ້ງ.
ຊິບເດ້.
ນີ້ຄືນາງກຳລັງລວກຜັກພີ່ນ້ອງ. ປາດ ອັນຜົມນະຊິດຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ฉันถามแน่ ทำไมเธอถึงຊິດດຸແທ້? ຜັກກາດຊອມ. ເອົ້າ ນ້ຳຢູ່ໃສລົດ? ทำอะไรอยู่คะ ຈັດຖ້ວຍເສຍນະພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ນາງອັນນີ້ ນັ່ງເຝົ້າພີ່ສັງອັນນີ້ນະ. ອັນນີ້ຄືພາເຂົ້າເຮົາຈະຈັດຈັງຫັນພີ່ນ້ອງ ຕຽມໃສ່ຈັງຫັນພະຍາມເຊົ້າ ຈັດຈານຈັດຖ້ວຍໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດອັນນັ້ນກໍງ່າຍພີ່ນ້ອງ ບັດເຮົາຊິແຕ່ງກໍມີແຕ່ເອົາລົງມາແລ້ວຈັດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
โอ้ย
อีหยังซุมเจ้าคือสาละวนแท้บ่
ผู้เตาอยู่นอก ผู้พี่ว่า
พี่น้องสินึ่งข้าว เด้เตาตัวเฮานึ่งข้าวอยู่นอกหั้นนะ เดี๋ยวเฮาสิค้างหม้อให้
ลวกข้าวเหมาให้อาดู
ลวกเอาบ่ อุ่นกะทิเอา มันคือเงี่ยงสะเล่งเซ็งอยู่พี่น้องเอ้ย หม้อสะเอื้อยหั้นนะ ลวกกะทิไว้ อุ่นกะทิสิลวกข้าวเหมา สิเฮ็ดข้าวเหมา เฮ็ดหวานข้าวเหมา
ข้าวเหมาสองถุงบ่
ข้าวเหมาสองถุงก็สิใส่บ่เบิดติ อุ่นกะทิพี่น้อง กะทิน้ำหวานมื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย มันเหลือแล้วก็มาอุ่นไว้ เพราะว่ากะทิเฮาบ่ได้ทันได้ซื้อมานะพี่น้อง เวียกก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดแล้วตั้งแต่มื้อวานนี้ อย่างอื่นก็ ถ้วยก็บ่หลายปานใด ก็ล้างแล้วแหละพี่น้อง ถ้วยก็ได้ อ้าว สาวแคทกำลังเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ โอ้ กำลังเดือดพล่านพี่น้อง กำลังเดือด แกงปลาเฮา
กะตองปลาแดกเด้
ได้เวลาปรุงพี่น้อง
มีน้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ลวกเรียบร้อย
แกงปลา เอาเหี่ยแล้ว เหี่ยแล้วอะ แกงปลาพี่น้อง แกงปลา แกงปลากด ใส่ผักขาว ฝีมือบ่าวมีพี่น้อง อิหยังอานี่ แต่เมื่อคืนนี่นะบ่ โอ้ย ลูกหลานไผเด้เนาะพี่น้อง
ไปแม่
ลูกหลานอามและสองนี่
ป๊าด สะพอนั่นแหละจังคือเจ้าแท้
ๆ คืออาหม่องได้บัดนี้
หม่องดำนี่แล้ว
หลอกด่า
ค่ะ
มันจะดำน่ะเหมือนหมา
ตาย
มานี่ก็มาแล้วก็เผาอา
ไม่ได้พูดนะติ แค่เปรียบเทียบ
บ่ได้ว่าออกจากปากดอก
ออกจากใจซื่อ
อ๋อ พี่น้อง ผงชูรสเด้อพี่น้องเอ้ย จาก
ตายคืน บ่เป็นหยังดอก หลวงพ่อไม่มีผม คือเป็นเด็กเป็นเด็ก
มันคือบ่เดือด มันคือเดือดบ่แฮงเนาะ ไฟยังบ่ได้ที่
เปิดบ่ได้
จุกๆ ขึ้นแล้วก็ยัง
จะแม่นง่ายพี่น้องเอ้ย อันเจ๊ดำมานะพี่น้อง หน้าก็บ่ทันไปล้างเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ผมนี่ก็มัดจุกคือฮังไก่
คือว่าคือฮังไก่ จะว่าฮังนกก็ว่า
ฮังนก โอ้ย เจ๊ดำเฮางามอยู่แล้วพี่น้อง เฮ็ดแนวใดเพิ่นก็งาม
บ่ย่องอาก็ได้ อาบ่มีเงิน
โอ้ย บ่ได้ต้องการค่าย่องได้ เฮาย่องตามความจริงเท่านั้นได้ เบิดงามอยู่นำเจ๊ดำ งามทั้งกาย งามทั้งใจพี่น้องเอ้ย
เจ๊ดำ
หลอกด่าแล้วก็หลอกย่อง <laughs> เบิดหลายพี่น้อง จบอยู่นี่
หลอกก็หลอก บัดอยากด่าอาก็หลอกด่าอา บัดแล้วบัดอยากย่องก็หลอกย่อง
ว่าแกงปลาก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วอีกเด้พี่น้องเอ้ย แกงปลาต้นกับ กับน้ำลวกปลาเฮ็ดลาบสดพี่น้อง พี่น้อง แล้วละไดแกงปลาเฮา
เสร็จเรียบร้อย
แล้วพี่น้อง ตามพี่น้องตาม
กินข้าว กินหลาย อิ่มแล้วมากินข้าวแล้ว กินขนมแล้วข้าว
แกงปลาเฮาก็แล้วเรียบร้อยเด้พี่น้อง
แกงปลากด
กลิ่นหอมเด้พี่น้อง หอมแมงลักพี่น้อง หอมผักอีตู่
เข้าไปแล้ว แล้วเขาจะถ่าย เอามาอันนี้
แล้วเลยพี่น้อง ยังแต่อันเดียวนี่พี่น้องเอ้ย แล้วแล้วได้พี่น้องเอ้ย ยังแต่อันเดียวนี่แหละพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือลวกอยู่ ลวกให้มันสม่ำเสมอกันพี่น้อง โอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ใส่จังหันถวายพระพี่น้อง กะคลิปหน้าเจอกันพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามสาวเอื้อยแหน่เด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ คลิปหน้าเจอกันพี่น้อง สบายดี